มีคนสงสัยว่าถั่วสไตโลอุบลกับถั่วฮามาต้า ถั่วชนิดใดทนแล้งกว่ากันนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่เป็นถั่วสไตโลครับ ปลูกแบบบ่มีระบบน้ำครับผม ยามแล้งก็บ่ได้รดน้ำครับ ปลูกบนคูสา ดินเหนียวปนทรายครับ ถ้ายามแล้งนี่คือแห้งไปเลยครับ เบิ่งเอาเลยครับ ผ่านแล้งมาได้ครับ แถมยังงามและได้ตัดตลอดครับผม ช่วงกลางเดือนเมษา ช่วงสงกรานต์ผมก็ได้ตัดอยู่ครับ แต่ผลผลิตจะบ่หลายบ่งามขนาดนี้ แต่เขาก็ยังได้ตัด บ่ยุบบ่ตายนะครับ ถั่วสไตโล มื้อนี้ผมก็ตัดไปหลายเติบอยู่ ตัดออกคนละข้างเลยครับ ผมตัดเข้าหากันแล้วมันพันกัน มันตัดยาก มันหนา คือว่าหนาแฮงเลยล่ะ เบิ่งเอาครับ ถั่วสไตโลอุบล ความทนแล้งผมว่าถั่วสไตโลอุบล ผมให้ที่หนึ่งครับ ให้แค่ปุ๋ยคอกเอาอยู่ครับ หน้าฝนบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เดี๋ยวมันสิอ่อนโพด พอมันอ่อนแล้ว มันยาว มันทับกันแล้วมันสิเน่าครับ ยามเราตัดบ่ทัน คือตอนนี้ก็เริ่มยาวแล้วครับ เริ่มจะตัดบ่ทันแล้ว โอ้ สุดคูสาพุ้นแล้วครับ ยาว 100 เมตร ยาวตามสระ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งถั่วฮามาต้าเด้อครับ ตอนนี้เป็นจั่งใด ผมจะบ่ได้หยุดวิดีโอไว้นะครับ จะพาไปเบิ่งเลย เทียบให้เบิ่งกันชัดๆ เลย ถั่วฮามาต้าที่ผมจะพาไปเบิ่งนี่ มันเกิดเองตามธรรมชาติครับ มันเกิดทุกปีของมัน ฮอดแล้วครับ ถั่วฮามาต้า นี่ครับ กำลังฟื้นจากความตายครับ กำลังงอกขึ้นมาใหม่ บ่ตายก็จริงอยู่ครับ แต่พอหน้าฝนได้น้ำได้ฝน ได้ความชื้นมา เขาค่อยงอกมาใหม่ครับ ถั่วฮามาต้า ถั่วสไตโล ตัดได้สามรอบแล้วครับ อันนี้หลังจากเข้าหน้าหนาวนี่เขาก็เริ่มแห้งเริ่มยุบไปแล้ว ฮามาต้าจะใบแหลมกว่าเด้อครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือ ระบบรากเขาแข็งแรงครับ สามารถปล่อยงัวเหยียบย่ำได้ ถ้าผู้ใดเฮ็ดแปลงแทะเล็มก็ปลูกฮามาต้าดีกว่าครับ แต่ว่าหน้าแล้งเขาก็ยุบไปเอง เขาก็ถิ่มเมล็ดไว้ แล้วฝนมาเขาก็งอกใหม่ครับ เพิ่งฟื้นจากความตายครับ เทียบกับตัวถั่วสไตโลครับ ถั่วสไตโลสิบ่เหมาะกับแทะเล็มปานใดครับ แต่ถ้าเป็นพวกแพะแกะสัตว์น้อยๆ ปล่อยแทะเล็มได้ครับ เพราะว่าเขาสิบ่ดึงแฮงส่ำงัวควายกับแรงเหยียบเขาสิบ่หลายครับ เพิ่งตัดไปได้บ่โดนครับ ได้เดือนนิดๆแล้วครับ สามารถตัดได้อีกแล้วครับนี่ ถั่วสไตโลอุบล ตัดได้ตลอดครับ ถ้ามีน้ำหดนี่ โอ้ย ตัดเบิดปีเบิดแล้งครับ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับ แต่ความทนแล้งผมยกให้ถั่วสไตโลครับ ตัดเบิดปีครับ ปลูกเป็นแปลงตัด ถั่วสไตโลอุบลครับ ปลูกเป็นแปลงแทะเล็ม ถั่วฮามาต้าครับผม คลิปนี้มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ